สวัสดีครับ ผมเตยมาสด้าหาดใหญ่ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปรับพวงมาลัยนะครับรถมาสด้านะครับ มันสามารถที่จะปรับพวงมาลัยได้4ทิศทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าปรับยังไงบ้าง วิธีการปรับพวงมาลัยของรถมาสด้านะครับ นี่คือพวงมาลัยรถนะครับ มันจะมีสลักอยู่ด้านล่างใต้พวงมาลัยนะครับ ให้นำมือของเรานะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ ใช้นิ้วโป้งสอดเข้าไปและกดลงมาครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการปรับพวงมาลัยนะครับ ปรับสีทิศทางยังไงบ้างนะครับ ก็คือว่าดันขึ้นไปครับ ดึงลงมานะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้นะครับ ยกอย่างนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ดันออก โอเคครับ เมื่อเราปรับได้ตำแหน่งที่เราพอใจแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรานะครับ ดึงสลักเมื่อกี้นะครับ ที่เรากดลงไปนะครับ ขึ้นมาดึงขึ้นมาครับ แค่นี้เองครับ เป็นไงบ้างครับ ปรับง่ายๆ แค่นี้เดียวเองใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเตยมาด้าหาดใหญ่สวัสดีครับ